พบกันกับช่อง Free Fire Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเออเกม Free Fire Max นะครับ ไม่เล่นครั้งแรกเลย ดูว่ามันจะเหมือนว่าอุ๊ยไม่เหมือน ว่าดูว่ามันจะเหมือนเอออันนี้ไหมเสือฟ้าผ่าวะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงแป๊บหนึ่ง ปรับปรุง
First blood. Double kill. Double kill.
ได้เสียงปืนไหมปั๊มอันนี้ไฟแม็กกันอยู่เหรอ ช่วยเปิดไม่ให้กูฟังมาเลยติซุมหาบักฟรีไฟแม็กกูว่าแบนกูเลยกูบ่มี
First blood. Double kill. Triple kill.
เอ้าทำไมมันเล่นเก่งจังวะ เริ่มซูนแล้วเด้ อันนี้โหมดอะไรวะ น่าจะเป็นโหมดนาฬิกา เอ้ย นาฬิกา เอ้ย ถูกแล้ว เอ้ย ยังไม่ถูก ยังมี มีคำถามข้อหนึ่งมาให้ว่า เราพูดไปแล้วนะ Free Fire นี้ชื่อว่า Free Fire อะไร คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มานะ ว่า Free Fire นี้อุ้ยยานฟ้าผ่าเขาว่า Free Fire นี้ชื่อว่า Free Fire อะไร เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยววงบีบเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะ ไม่เหมือนวงบีบในเกม Free Fire ถ้าวงบีบในเกม Free Fire มันจะเป็นสีขาวแล้วเป็นหยิกยักหยิกยักเฮ้ยมีคนมีคนมีคนไอ้บักชุบกันด้วยเด้อบ่ว่าเป็นไปมันก็ตายซะมันละ ชอบเกม Free Fire Max ว่ะ ดูแล้วพี่
First blood.
ดูว่าพี่โคตรชอบเกม Free Fire Max เลย มันดูว่ามันจะเออแบบ เฮ้ยทำไมมันโหดจังอะ
Double kill.
เวลาชักกระสุนปืนอะมันจะเป็นแบบฟึบแบบ วงมาแล้ว ตายเลย มึงออกจากเกมหาป้ามึงตีกูจะตายกูจะแพ้เกม Free Fire Max ไม่ตอนนี้เราแพ้แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น เออ เกมนี้ก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่พี่ก็ชอบ